วันนี้ผมจะมาสาธิตการทำ อาหารปลานะฮะแบบแซนด์วิชนะแบบลอยน้ำนะ คือจะไม่เหมือนเขาทำกันปกติก็จะทำเอาไม้ปักๆแล้วเอาฟางลงเอาขี้วัวลงใช่ไหม ซึ่งบางที เนื้อที่น้อยๆอ่ะเราไปทำงั้นมันอาจจะไม่ได้หรือว่าบ่อมันลึกเราทำไม่ได้เราก็ใช้วิธีนี้นะ ขยับเข้ามาใกล้นิดนึงฮะ นะครับ เนี่ยผมทำไว้แล้วอันนี้ชั้นแรกนะ ถ้าอย่างเงี้ยผมทำแค่2ชั้นก็พอนะครับ เอาฟางมาเอาขี้วัวนะครับ วางไว้นะครับแล้วปิดอย่างนี้ เนาะง่ายๆเนาะแล้วเชือกรัด นะครับเราก็จะได้ บุฟเฟ่อาหารปลาแล้วถามว่าตัวเนี้ย เอ๊ะมันเป็นบุฟเฟ่ยังไง โดยปกติตามธรรมชาติอะ ฟางเนี่ย เวลาได้อายุการใช้งานเขาลงน้ำไปประมาณ15วันถึงเดือนนึงเนี่ยเขาจะเกิดไรแดง ไรแดงเนี่ยจะเป็นอาหารปลาอย่างดีเลยนะครับเป็นอาหารสัตว์น้ำอะนะครับ ก็จะเกิด เขาเรียกอะไรอะ เกิดธรรมชาติอะเนาะมันเป็นความเป็นธรรมชาตินะครับแล้วตัวเนี้ยจะเห็นว่าเขียวๆเนี่ยที่ด้านข้างเนี่ย ผมจะมีผักกระเฉดเห็นป่ะ ผักกระเฉดลอยน้ำไว้ก็เป็นให้อาหารแบบปลากินพืชอีกเนาะ แล้วตัวรากของผักกระเฉดเนี่ย ก็จะทำให้น้ำใสเนี่ย รากเขาเนี่ยเห็นไหม เขาจะดูดเอาสารพิษต่างๆอะ มาอยู่ก็ทำให้น้ำเราสะอาดขึ้นนะครับง่ายๆเลยพอเราได้ปุ๊บอย่างเงี้ยเราก็โยนไปเราจะทำ2ตุ้ม3ตุ้มก็ได้นะแต่เนี่ย ผมบ่อมันเพิ่งใหม่ ผมก็ทำตุ้มเดียวนะครับ ง่ายๆเดี๋ยวเราจะโยนนะ เดี๋ยวกล้องช่วยแพนให้หน่อยนะครับ เอานะ เราโยนลงไปเลยนะครับเขาก็จะลอยน้ำ เห็นไหมฮะ ง่ายไหม แล้วเวลาเราจะเอาเขาขึ้นนะครับผมนี่ ง่ายง่ายครับนี่เห็นไหมไม้ขอเกี่ยว เราก็ต่อไม้ยาวหน่อยแล้วก็ขอเกี่ยวดึงขึ้นมานะครับอันนี้ผมทำจากบ่อใหญ่แล้วบ่อใหญ่ฝั่งนู้นคือผมเกี่ยวจากบ่อใหญ่มาแต่บ่อเล็กผมเพิ่งลงปลาไปคู่หนึ่ง นะครับก็ ทยอยเริ่มทำไปนะฮะ โอเค ถ้า ชอบนะครับให้กำลังใจกันฮะกดไลค์กดติดตามด้วยเพราะตอนเนี้ยผมมีคนที่เป็นแฟนคลับอยู่3คน ที่แบบผมเห็นเขาดูคลิปผมอยู่ตลอดเนาะ ก็อยากได้เพิ่มนะฮะที่ดูจริงๆนะ คลิปผมมันจะมั่วๆหน่อยก็คือเวลาจะเข้าไปดูเกี่ยวกับเกษตรเนี่ยกดไปที่ playlist แล้วกดเลือกเกษตรนะครับมันก็จะขึ้นมาเกี่ยวกับงานของเกษตรเนาะ โอเคผมว่า มันก็มีประโยชน์บ้างแหละขอบคุณมากครับสวัสดีครับ